ความสามารถทางด้านกีฬา เด็กชายณัฐพัฒน์ ฐานเจริญกุล เป็นนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านกีฬาอย่างหลากหลาย ที่เด่นชัดที่สุด คือกีฬาเทเบิลเทนนิส ที่มีความสามารถให้เห็นอย่างประจักษ์ จนได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนในการแข่งขันในหลายๆสนาม และได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเทเบิลเทนนิส ระดับชายเดี่ยวในการแข่งขันกีฬานักเรียน โรงเรียนเอกชนโคราช จัดโดยสมาคมสถานศึกษาเอกชน จังหวัดนครราชสีมา สองปีซ้อน ทุกความสามารถนี้ หากแต่เกิดจากพรสวรรค์ในตัวเองเพียงอย่างเดียว เพราะหากไม่มีพรแสวงที่ดีในการใฝ่รู้ใฝ่เรียน เพื่อพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ คงจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีงาม ดังวันนี้ไม่ได้เช่นกัน